ต่อจากนั้นหม้อปากหม้อนะครับ ตามด้วยฝาหมักหม้อนะครับ ตามด้วยลิ้นชักต่างๆครับเนี่ยครับทุกคนนี่ก็คือความยากง่ายนะครับ แล้วก็คือวิธีการเอ่อทำเตาปากหม้อก็กราบสวัสดีสมาชิกทุกๆท่านอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ย มารีวิวเกี่ยวกับวิธีการเอ่อหุ้มโต๊ะสแตนเลสนะครับใช่แล้วครับเป็นโต๊ะสแตนเลสนะครับสิ่งที่ทุกคนกำลังเห็นนะครับก็คือวิธีการสร้างโต๊ะนะครับนี่โต๊ะสแตนเลสเนี่ยที่ผมทำไว้แล้วนะครับเป็นโครงโต๊ะเหล็กนะครับแล้วก็จะหุ้มด้วยแผ่นสแตนเลสนี่นะเห็นไหมครับก่อนแรกเลยเราก็ต้องทำการบากของตัวแผ่นสแตนเลสนะครับเพื่อให้เข้ากับสรีระของโต๊ะนะครับจากนั้นก็ทำการผ่าครับผมการผ่าในที่นี้นะครับผมไม่ได้ผ่าแบบขาดนะฮะผมผ่าแบบเป็นรอยเส้นนะครับเพื่อที่จะเอาไว้พับนะครับถ้าเกิดเราผ่าจนขาดเนี่ยมันจะพับไม่ได้นะเดี๋ยวถ้าเกิดเราไม่ผ่าเลยเนี่ยมันก็จะพับไม่ได้อยู่ดีนะครับซึ่งเราต้องทำให้มันเกิดร่องนะครับแล้วทำการฟาดเข้าไปครับทุกคนนี่ครับถ้าเกิดมองจากในคลิปผมก็จะฟาดแบบนี้นะฮะฟาดไปเรื่อยๆนะครับซึ่งมันก็จะเข้ามุมเข้าสันเองโดยอัตโนมัตินะฮะก็พับไปเรื่อยๆนะครับนี่ผมพับทุกมุมนะครับคือครอบของตัวโต๊ะเลยเป็นฝาครอบของตัวโต๊ะเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นมองดูดีๆเนี่ยมันก็คือเป็นแบบเป็นเหลี่ยมเก้าสิบเลยนะเห็นไหมครับนี่ด้านนี้ก็พับแล้วนะครับและด้านนี้ก็กำลังจะพับอีกตีอีกสักหน่อยครับผมให้มันเข้าที่เข้าทางนะ แล้วหลายคนอาจจะงงว่าทำยังไงตัวครอบถึงพับได้ดีขนาดนี้ก็คือว่าเราต้องวัดก่อนนะครับว่าจะเอาขั้นไหนครับต่อจากนั้นนะครับเราพับฝาครอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาทำการตีวงนะครับ เพื่อที่เราจะทำการเจาะนะครับเป็นช่องก็คือสำหรับเอาไว้ใส่ของต่างๆนะครับเดี๋ยวท้ายๆคลิปจะเห็นนะครับซึ่งตอนนี้เราก็มาสร้างเอ็นนะครับหรือว่ากระดูกงูนะครับเพื่อให้โครงมันแข็งแรงนะครับหลังจากนั้นนะมันจะถ้าเราไม่สร้างไว้ก่อนนะมันจะบิดนะครับ หมายถึงว่าตอนผมเจาะรูเนี่ยเห็นไหมตอนที่ผมเจาะนะพอเริ่มเจาะถ้าเกิดผมว่าผมไม่ได้เชื่อมไว้ก่อนนะตัวโครงมันจะบิดนะครับ นี่ก็เริ่มเจาะนะครับเสร็จสรรพไปที่เรียบร้อยดีนะครับ ก็ทำการ เอาแผ่นที่เราเจาะเสร็จเรียบร้อยเนี่ยออกจากเบ้านะครับ นะ ก็หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนนิดนึงนะครับก็คือวิธีการเจีย ผมจะใช้หินเจียนะครับเจียเก็บเอ่อเจียเจียเก็บตามร่องนะครับตามรอยตามขอบของฝาครอบบนเอ่อฝาครอบทางด้านบนของโต๊ะนะครับ และหลายคนคงจะสงสัยนะครับว่าไอ้โต๊ะนี้มันมีทำอะไรนะครับทำไมช่องมันเยอะจังช่องนี้ก็คือช่องสำหรับใส่เอ่อไส้ของก๋วยเตี๋ยวปากหม้อนะแล้วเดี๋ยวจะมีวิธีการเจาะเอ่อเป็นรูปฝาเตานะครับเป็นรูปตัวเตาตัวหม้อนะครับทางด้านบนด้วยนี่ผมไม่ได้หุ้มแค่ฝาครอบบนนะครับทุกสัดส่วนนะครับรอบนอกรอบข้างหรือว่ารอบตัวเลยของตัวโต๊ะชิ้นนี้นะครับก็ผมก็หุ้มไปด้วยแผ่นสแตนเลสด้วยนะครับรวมไปถึงชั้นนะชั้นล่างชั้นบนชั้นกลางเนี่ยหุ้มหมดนะฮะก็พูดง่ายๆคือหุ้มทั้งตัวนะ อ่ะหลังจากนั้นนะครับผมก็จะมาตัดนะครับเพื่อจะแบ่งชิ้นงานนะครับของแผ่นสแตนเลสนะออกจากกันนะครับหลังจากที่เราวาดรูปวาดเอ่อแบบเรียบร้อยนะก็ทำการตัดนะครับตอนนี้ผมแบ่งมานะครับโต๊ะทั้งตัวเนี่ยผมใช้ประมาณสองแผ่นนะ นะหลังจากนั้นก็จะใช้โต๊ะนะครับเป็นตัวแบบนะฮะนะแล้วก็ทำการวาดเอ่อวาดสรีระของโต๊ะนะฮะแล้วจากนั้นก็การบากนะบากเพื่อที่จะให้เราสามารถพับชิ้นงานได้ง่ายขึ้นนะครับชิ้นงานในที่นี้ก็คือแผ่นสแตนเลสแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะตอนนี้ผมก็วาดไปแล้วนะต่อจากนั้นก็จะใช้หินเจียนะครับตัดไปที่รอยบากครับถ้าใครมือไม่นิ่งเนี่ยจะใช้เป็นแผ่นสแตนเลสทาบก่อนก็ได้นะหรือใช้เป็นไม้บรรทัดเป็นเหล็กอะไรก็ทาบได้นะแต่ว่าถ้าใครถนัดแล้วก็สามารถตัดสดได้เลยนะเดี๋ยวผมไม่ได้ตัดนะผมแค่ทำการกรีดให้มันเกิดรอยเฉยๆนะฮะ นะทุกคนจะเห็นว่าเป็นรอยเส้นๆนะหลังจากนั้นก็จะมาสร้างรอยอีกนะอีกเส้นหนึ่งเพราะนี่คือคืออุปกรณ์หุ้มสำหรับตัวโต๊ะนะครับที่ใช้หุ้มตัวโต๊ะก็จะทำการพับทั้งหมดสี่แนวนะฮะในคลิปก็จะเห็นว่าผมเริ่มทำการกรีดหินเจียไปที่ตัวแผ่นผิวสแตนเลสแล้วนะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะ เดี๋ยวยกขึ้นมาดูนะครับอันนี้เช็คดูด้านหลังนะถ้าด้านหลังนี่เกิดรอยแบบเป็นเส้นๆเงี้ยถือว่าพับได้แล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดไม่เกิดรอยเนี่ยเราไม่สามารถพับได้นะเพราะมันแข็งมากทุกคนขั้นตอนนี้ก็นะครับที่แรกจะเห็นว่าผมใช้ไม้ตีนะแต่ตอนนี้มันเป็นแผ่นใหญ่แล้วมันไม่ใช่ขอบด้วยเลยจำเป็นจะต้องใช้คนเนี่ยอ่ากดเข้ารูปนะนี่ก็ใช้สันของโต๊ะ ที่เราจะประกบนะทำเป็นแบบนะครับแล้วจากนั้นก็ใช้เอ่อไม้นะครับ ก็คือฟาดไปที่บริเวณขอบๆนะเพื่อไม่ให้เกิดสันมุมที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ นี่ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ะเข้ารูปแล้วนะครับทำการปิดได้เลยนะครับแล้วหลังจากนี้ไปผมก็จะเอามาประกอบรวมกันนะ อ่ะเห็นไหมครับว่าฝาครอบของวนผมเริ่มเดินทางมาถึงแล้วแล้วก็ปิดแล้วนะครับตอนนี้โอ้ยสวยมากทุกคนอ่ะโอเคแล้วก็จะเหลือขอบอยู่ประมาณนี้ผมก็ทำการพับนะ พับเข้ารูปเพื่อเก็บขอบนะครับตอนนี้ก็ทำการพับนะฮะ ใช่ครับทำการนวดไปเรื่อยๆนะครับโหตอนนี้นวดแรงมากครับโหแรงแรงจัดนะฮะขยันมากครับช่างคนนี้ <laughs> ตีไม่หยุดเลยครับโอ้โหตีเดียวเปิดเปิดเปิดมาเอาตีอย่างเดียวครับเป็นไงเป็นไงนะครับขยันนะฮะโอ้โหช่างคนนี้ สุดยอดเลย อ่ะหลังจากนั้นนะครับหลังจากเข้าเข้ารูปเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ทำการ <laughs> ทำการเจาะรูนะครับไอ้รูนี่ก็คือรูของตัวปากหม้อนะครับเป็นหม้อปากหม้อนะยกขึ้นมาแล้วใช้เป็นหินอ่ะโอเค ก็ ในด้านนี้ต้องใช้ความชำนาญสักหน่อยนะถ้าเกิดคุณหน้าไม่นิ่งมือไม่นิ่งอย่างเงี้ยคุณไม่มีทางที่ตัดกลมได้แน่นอนนะครับผมไม่ได้อวยนะนี่มันเรื่องจริงนะเห็นไหมนอกจากผมจะทำการตัดนิ่งนะผมต้องมาตัดคลิปอีกนะผมต้องตัดทั้งหินเจียทั้งตัดทั้งตะเลทั้งคลิปเลยผมตัดทุกทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ <laughs> โอเคก็หลังจากตัดแล้วคุณจะได้เป็นช่องวงกลมแบบนี้นะนี่ครับคุณโหสวยมากนะก็เป๊ะเลยนะหลังจากนั้นผมก็จะยัดเตาแก๊สไปครับใช่ครับผม อันนี้ก่อนที่เราจะเก็บงานต่างๆนะครับต้องทำการลบคมนะเพราะว่าแผ่นสแตนเลสนี่มีค่อนข้างที่จะมีความคมมากๆครับใช่แล้วฮะมันมีความคมมากๆเลยทำการเหลาสักนิดนึงนะครับเผื่อผู้ใช้งานนะครับเขาจะได้ไม่โดนมีเยี่ยมครับอ่าโอเคหลังจากนั้นนะครับนี่ก็คือการประกอบนะครับผมจะประกอบเอ่อชิ้นด้านข้างเข้าไปก่อนนะนี่ rivet มานะครับจะเป็น rivet สแตนเลสนะครับอย่างดีนะครับ คือร้านเราจะไม่ใช้รีเวทอลูมิเนียมธรรมดานะครับเป็นสแตนเลสอย่างดีนะย้ำมาอย่างดีไอ้ตรงฝั่งนี้ที่ทุกคนเห็นว่ามันไม่เต็มนะเพราะว่าแผ่นมันแบบมันขาดเป็นคำนวณขาดไปหน่อยประมาณสามมิลนะครับเอาโอเคคงไม่ว่ากันเนาะอันนี้ผมทำใช้เองนะผมไม่ได้ทำขายนะไม่ต้องว่ากันไม่ต้องดราม่าเยอะนะลงมาเป็นแนวทางนะครับนะฮะชิ้นที่หนึ่งนะครับชั้นล่างมาแล้วครับ เข้ารูปเป๊ะนะครับชิ้นที่สองนะครับชั้นล่างนะครับ เข้ารูปอีกเหมือนเคยนะครับชิ้นที่สามนะชั้นบนนะครับชั้นกลางนะวางพุ่มนะครับเข้ารูปพุ่มนะครับชิ้นที่สี่ด้านบนด้านซ้ายนะครับ ไปครับอันนี้ก็คือตัวรองโครงเตานะครับมาแล้วครับนี่โครงเตานะครับ พร้อมเอ่ออุปกรณ์กั้นความร้อนนะนี่เข้ามุมให้อย่างดีครับวางพุ่มนะครับชิ้นที่ห้านะครับตามที่ชิ้นที่ห้าติดปิดด้านข้างฝาเตาแก๊สนะครับต่อไปเป็นชิ้นที่หกนะครับมาแล้วครับพระเอกของเรานะครับช่องบนนะครับตามด้วยเตาแก๊สนะครับมาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นหม้อปากหม้อนะครับตามด้วยฝาหมักหม้อนะครับตามด้วยลิ้นชักต่างๆครับเนี่ยครับคนนี่ก็คือความยากง่ายนะครับแล้วก็คือวิธีการเอ่อทำเตาปากหม้อนะเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นว่านัดเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตามันจะไปอยู่ตรงไหนนะครับอ่ะโอเคไปชมพร้อมๆกันครับไปกันเลยฟึบ ชวง